First sign of the disease is a very high temperature เขาบอกว่า first sign sign ก็คือสัญลักษณ์หรืออาการแรก of the disease ของโรค is a very high temperature ซึ่งทำให้อุณหภูมิเป็นยังไงคะ อุณหภูมิสูง ไอ้คำนี้มันแปลว่าอะไร คำว่า disease disease มันจะแปลว่าอะไรคะลูก แปลว่าป่วย เป็นโรคเพราะนั้นก็ต้องตอบ ill illness Part ต่อมาเป็น part grammar ใคร grammar คล่องนะ ง่ายเลยนะ อ่ะถ้าเป็น part grammar นะคะ เด็กๆ ให้ดูก่อนเลยว่าหนึ่งก็คือเรื่องเกิดขึ้นเมื่อไหร่มีตัวบอกเวลาไหม มีไหม มี นี่ไง did คือช่องอะไรคะ did คือช่องสอง do does did done ใช่ไหมคะช่องสองแสดงว่าเป็นอดีต Why did he feel disappointed ทำไมเขาถึงรู้สึก disappointed แปลว่าผิดหวัง ถ้าไม่ได้คำศัพท์คนนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะคำตอบคือ he found the movie เขาพบว่าหนังมันเป็นยังไงถึงผิดหวังคะลูก น่าเบื่อ ทีนี้มันมีคำว่า is bore กับ boring มาไว้ การใช้ bore ที่มี ed กับ bore ที่มี ing อันนี้มันแปลว่าเบื่อเหมือนกันเลยทั้งคู่เลยนะ แต่มันบอกว่าถ้าเป็นคน คนเนี่ยรู้สึกเบื่อ เราจะใช้ bore ที่มี ed แต่ถ้าเป็นของที่เราเห็นแล้วมันทำให้เราเบื่อนะคะ เราจะใช้ ing เพราะฉะนั้นดูก่อนว่าเขาพูดถึงอะไร เขาพบว่าหนังมันน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นอันนี้บอกว่าหนังน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นมันเป็นของ เราจะใช้ bore หรือ boring ถ้าเป็นมันของต้องอะไรคะ boring นะ ของต้อง boring นะคะ เพราะนั้นจำไว้นะคะ He found the movie boring แต่ถ้าเขาเบื่อหนัง he bored the movie โอเคไหม เขาเบื่อหนังนะอันนี้ he found the movie boring แต่ถ้าเป็นอีกประโยคนึง อีกประโยคนึงเราบอกว่าเขารู้สึกเบื่อ he feel bored he is bored ก็ได้นะคะ มันใช้ is ได้นะ เพราะมันคืออาการที่เราเป็นนะคะ ข้อ 30 เวลาค่ะลูก เห็นเวลาอะไรคะ grammar ต้องดูเวลาเป็นหลักนะ tomorrow อดีต อนาคต ปัจจุบัน อนาคต เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราต้องใช้อะไร ถ้าเป็นเวลาในอนาคตมีสองแบบ แบบที่หนึ่ง มันจะใช้ will บวก verb ช่องที่หนึ่งแปลว่า อะไรสักอย่างหนึ่ง แบบที่สองอนาคตเราใช้ be going to แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่ง มันแปลว่ากำลังจะ อะไรสักอย่างที่ทำแน่ๆนะคะ หนูก็ดูก่อน ถามว่าเราจะใช้ will ไหม เพราะฉะนั้น play ตัดทิ้งเลยนะ เห็น tomorrow morning play ตัดทิ้ง going to เฉยๆ ไม่มี be ก็ไม่ได้ก็ผิดนะคะ นี้มาดูเหลือสองข้อ ข้อไหนถูก ข้อสอง will แล้วตามด้วยอะไรคะกฎของมันบอกว่า will เราต้องตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งเท่านั้น อันนี้ will ตามด้วยอะไร มันใส่ ing มา will จะตามด้วย ing ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอบข้อสาม be going to ตามด้วย verb เห็นปะ be มาไหม going to มีไหม ก็ตามด้วย verb อันนี้คือนี้เลยนะคะ หลักนี้ค่ะ หลักนี้ ต่อมาข้อ 31 เห็นคำว่า usually ค่ะ ตัวบอกเวลา usually คือประจำไหมทำประจำไหม always usually sometimes every day คือพวกเดียวกันทำประจำดังนั้นใช้ verb ช่องหนึ่งหรือ verb ที่เติม s e s Steve เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ถ้าเราเห็น usually ปุ๊บ เกิดขึ้นประจำ ing ตัดทิ้ง will ตัดทิ้ง เหลือสองช่อง เลือกให้หน่อย เหลือข้อสองกับข้อสามข้อสองเพราะว่าสตีฟเป็น he คนคนเดียวต้องใช้ verb ที่เติม he she it หรือคนคนเดียวเนี่ย verb เราจะต้องเติม s e s เพราะนั้นก็เลยข้อนี้ถูก 32 เป็นประโยคคำสั่ง เวลาสั่งให้ทำกับไม่ให้ทำนะคะลูก มันจะมีประโยคคำสั่งที่เราจะเจอประจำประจำนะคะ ถ้าให้ทำก็คือใช้ verb นำหน้าไปเลย เช่นสั่งให้นั่งลง เราก็พูดว่าอะไรคะ sit แต่ถ้าเป็นคำสั่งห้าม มันจะมี don't นำหน้าเสมอ มันจะไม่ does นะ ห้ามลุก don't stand up เพราะฉะนั้นอันนี้ don't put อ๋อ แต่อันนี้ต้องแปล อย่าใส่ in my coffee sugar คืออะไรคะ น้ำตาล I am on a diet อันนี้เขาฉันกำลังทำอะไรอยู่ diet ก็คือลดน้ำหนัก ฉะนั้นอย่าใส่น้ำตาลใช้คำว่าอะไร มันมีคำว่ามากมากมากน้อย ใส่น้ำตาลมากหรือจะใส่น้ำตาลน้อยฉันกำลัง diet อย่าใส่น้ำตาล อย่าใส่มาก เพราะฉะนั้นไอ้ข้อน้อยตัดทิ้ง มากเนี่ยใช้ไหน อันนี้ประโยคอะไร ปฏิเสธ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถามสำหรับคำว่ามาก มันมีคำให้เราเลือกเนี่ย มี a lot lot of มีคำว่า many มีคำว่า much ตรงนี้ใช้กับประโยคบอกเล่า มันจะบอกว่ามาก แต่ถ้า much กับ many ส่วนใหญ่เราจะเจอในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม แบ่งกันอีก much เนี่ยใช้กับคำนามที่นับไม่ได้จบคำถามหรือประโยคปฏิเสธที่เป็นคำนามนับไม่ได้ถ้าเป็น many ใช้กับปฏิเสธคำถามกับคำนามที่นับได้ นี่คือประโยคอะไรคะ ปฏิเสธปฏิเสธปุ๊บนี่ตัดทิ้งเลยค่ะ ทิ้งตัดทิ้งค่ะ เหลืออะไร much กับ many มาดู sugar นับได้ไหมนับได้นับไม่ได้ นับไม่ได้เพราะฉะนั้น much หรือ many ต้องใช้ much นับไม่ได้ นับได้ น้ำตาลคือนับไม่ได้ที่รัก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเป็น much Don't put much sugar my coffee โอเคนะ ถ้าอะไรที่มันคือเรื่องใหม่หรือถ้าเราลืมนะ ควรจดนะ ว่าข้อสอบพวกนี้เจอได้เรื่อยๆ ข้อ 33 My daughter daughter แปลว่าอะไรคะ daughter ลูกสาว เออ ลูกสาวของฉัน has มีจ้ะ ข้อนี้เป็นการเรียงลำดับคำบรรยายคำนามคำบรรยายคนสัตว์สิ่งของว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรอ่ะในแต่ละข้อเขามีอะไรบ้างคะ Long hair wavy brown and blue eyes short curly black hair and black eyes face round and hair curly black face square and short wavy white hair เด็กๆ ข้อนี้คิดยังไง พูดเรื่องอะไรคะ ลูกสาวมีอะไร ลักษณะของอะไรกับอะไร ผมกับตาทุกข้อเลยเห็นไหมคะ อันนี้ผมกับใบหน้า อันนี้ก็ใบหน้า อันนี้ผมเด็กๆมาดูนะ ข้อไหนจะถูกเดาก่อน มีบางคนบอกข้อ1ค่ะครู บางคนบอกข้อ2อยู่ที่2ข้อนี้นะ อ่ะ3 4ผิดไปเลย เพราะว่าอะไร ถูกต้องนะตัด choice ไปเลยนะมาดูว่าเวลาเรียงนะคะคำนามจะอยู่หลังสุด สิ่งที่อยู่ข้างหน้าสุดก็คือปริมาณ ปริมาณอยู่ข้างหน้า เช่นปริมาณ2 3 an an อยู่ข้างหน้านึกออกนะ ปริมาณ1 2 3 4 5อยู่ข้างหน้า จากนั้นตามมาด้วยรูปลักษณ์ รูปร่างลักษณะ เช่นคำว่า fat short อะไรพวกนี้นะ นี่คือรูปร่างลักษณะนะคะ แล้วจะตามมาด้วยสี color red white นะคะ แล้วถ้ามีอีก โดยปกติมันจะหยุดแค่นี้แหละลูก มันจะหยุดแค่นี้ ถ้ามีอีก ใครที่อยู่ถัดจากสีได้ ก็จะมีชนิดของวัสดุ ชนิดของวัสดุ หรือเชื้อชาติ โอเค ครูจะยกตัวอย่างหมาตัวหนึ่ง หมาชื่อว่าตัวอ้วนสีดำหนึ่งตัว ได้เป็นยังไงคะทั้งมีหมาอ่ะเพราะฉะนั้น I have หนึ่งตัวมาก่อนเลยใช่ไหมจำนวน เพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไรคะอ่ะหรือ one ก็ได้ แล้วอะไรตามด้วยอะไรคะ ปริมาณเศษรูปลักษณ์ค่ะ fat เออ fat ต้องมาก่อนอ่ะ fat สีค่ะ black ก็ตามด้วยชนิดของพันธุ์ที่ ชิวาว่า I have a fat black Chihuahua ชิวาว่าแล้วก็อะไรคะ dog ได้แบบนี้ตรงไหน ข้อหนึ่งใครเลือกข้อสองยกมือ short curly black hair and black eye อ่ะโอเค ข้อสองถูก แล้วข้อสองข้อหนึ่งผิดตรงไหน ลองอ่านดู wavy brown นะคะ คือจริงๆ ไอ้คำว่าผมหยิกอ่ะ มันต้องเป็น long wavy brown hair hair ต้องมาอยู่ตรงไหนคะ hair ต้องมาอยู่ตรงนี้ ผิดตำแหน่ง มันผิดตำแหน่งนะอ่ะโอเค ประโยคอันไหนที่ถูก which sentence is correct
ข้อสี่
คนอื่น correct แปลว่าถูก sentence คือประโยค They make cookie last weekend เช็คมาทันทีเลย last weekend อดีต verb ช่องสอง yesterday อดีต verb ช่องสอง last Monday อดีต verb ช่องสอง last weekend อดีต verb ช่องสองประโยคไหนถูกข้อสามถูก Show your hand ใครไม่เข้าใจว่าทำไมข้อสามถึงถูก แล้วข้อสองผิด เพราะว่า verb ช่องที่สองของคำว่า make มันต้องเป็นอะไรคะ เออ make ต้องไปเป็น made เพราะฉะนั้นนี่ถึงจะถูกนะ เพราะฉะนั้นอีนี่ก็เลยผิด verb ช่องสองของ drive drove โอเค อีนี่ก็เลยผิดอีก อันนี้ครูคะคำเนี่ยมันช่องหนึ่งแต่ did เป็นช่องสองมีที่เดียวพอค่ะ อันนี้ก็เลยถูกนะคะ does อันนี้ต้องไม่ได้อันนั้นต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็น did โอเค35 do you like ชอบไหม this movie that movie ชอบไหมหนังเรื่องนั้น จะชอบหรือไม่ชอบเนื้อเราบอกว่า it's amazing ชอบเพราะฉะนั้นตอบ yes yes อะไร Yes I do yes I do ทำ do ตอบ do.